มาแล้วครับเพื่อนๆครับ ไปให้อาหารปลากันครับผม นี่ครับ เป็นมีนะครับมาให้อาหารปลาครับหลังจากเมื่อเช้านี้ลูกให้ โอ้น้ำขึ้นหรือเปล่า โอ้ยลูกน้อยผม ไปแล้วครับรอได้ยินเสียงแล้ว ปึ๊กปักปึ๊กปักปึ๊กปัก เดี๋ยวให้ลูกน้อยก่อน โอ้สงสัยต้องได้ลูดสายลงอีกแล้ว น้ำมันจะตื้นไปหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่มันก็ทรงๆตัวอยู่ประมาณนี้น่าจะยังลึกอยู่ เดี๋ยวเผื่อฝนตกมากลางคืนผัดท่วม นะครับมี2แบบนะครับผม เม็ดกลางกับเม็ดเล็กไอ้กลุ่มจิ๋วๆนี่ก็เม็ดเล็กแล้วกัน นะครับ รอกินอาหารละ เอาพร้อมไป นี่ครับ กินกันใหญ่เลยครับผม ไอ้กลุ่มอยู่ข้างนอกก็เริ่มส่งเสียงแล้วครับผม เดี๋ยวจะเติมด้วยเม็ดกลางเข้าไปด้วยนะครับ นี่ มันมีตัวที่ใหญ่ที่จะกินขนาดนี้ได้ละ ลองดูครับกินได้ไหม นี่ครับกลุ่มปลานิล ที่มันกินขนาดนั้นได้ ฝนไม่ตกมา2 วันสภาพ น้ำก็ยังขังอยู่นะครับ มันก็ตกแต่มันไม่นานนะครับผมเพื่อนๆวันนี้ตกปล่อยๆต้นไม้ที่ผมปลูกไว้ก็เป็นสมอชั้นดีเลยนะครับ ในการล่ามเชือก <laughs> หนึ่งตัวต้นประดู่กิ่งอ่อน มาฝั่งนี้ก็มีพุทรานะครับล่ามเชือก เป็นสมออย่างดีเลย เดี๋ยวผมจะลดอันนี้ลงนิดหนึ่งนะครับผม อันนี้มันไม่ยากหรอกครับลดลง แค่คลายลวดตรงนี้นิดนึง ให้มัน เนี่ยแค่นี้ก็ลงได้แล้วครับ เอาประมาณนี้ครับ โอเคได้ ปลาจะได้ ลดลงไปตามขนาดของน้ำขึ้นน้ำลง ปลานิลพวกนี้มันไม่ดื้อหรอกครับมันไม่ออก เดี๋ยวหว่านอาหารอีกครับ เดี๋ยวไม่พอเพื่อนกินนะครับ อึ๊บ อึ๊บ กินเข้าไป สังเกตนะครับมันโตนะครับปลาทับทิมตัวนั้นเมื่อก่อนเล็กๆนะครับ โตขึ้นเยอะเลยครับ ตัวที่นี่ครับตัวนี้ดำเหลืองเนี่ย เมื่อก่อนมองไม่ค่อยเห็นตัวมันนะ แสดงว่ามันโตขึ้นเยอะ ตอนนี้อาหารเม็ดเล็กก็เป็นอาหารที่ทรงคุณภาพนะครับ ผมซื้อมาเป็นอาหารปลาดุกเม็ดเล็กนะ คุณภาพไม่ต่างกับขนาดกลาง เดี๋ยวผมไปให้กลุ่มข้างนอกก่อนนะครับ กลุ่มนี้ก็รอกินอยู่ เดี๋ยวจะให้อ้อมเลยนะครับผม บรรยากาศดีครับ ช่วงนี้5 โมงเย็น ฝั่งนี้บ้างครับ เสร็จจากนี้ก็จะไปจุดใหญ่ครับ โอ้เริ่มปลาขึ้นแล้วตรงนี้ นี่ครับตะเพียนขึ้นแล้วครับ โอ้มาแล้วครับมาอยู่แถวนี้ครับ เดี๋ยวผมก็จะหว่านให้เรื่อยๆครับ ไปตรงที่พี่ใหญ่เขาอยู่จะอยู่แถวๆนี้ เอาน้ำลึก น้ำขึ้นนะเนี่ย ฝนตก นะครับดูขึ้นมาถึงตรงนี้แล้ว โอ้ปูเปียปูเปียแล้วเอ้า ตรงกลางเลยครับ ปลานิลขึ้นกินละ เอาใกล้ๆนะครับ โอ้ขึ้นกินแล้วครับ พวกขายลูกปลาเขาแนะนำว่าให้เอาอาหารปลาดุกเลยว่าไง โปรตีนมันจะสูง นี่ครับปลาดุก ตัวใหญ่มาก ดูงับงับงับอยู่นะครับ พี่ใหญ่ของเรา เดี๋ยวจะไปให้ตรงนั้นอีกครับ ตรงวานครั้งแรกตรงนั้นมันเลยไม่มาเลย มันอยู่แถวๆนี้ก็อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ เยอะพอสมควรตรงนี้ น่าจะเป็นกลุ่มปลาตะเพียนครับ ปลากินพืช โอ้ทางนู้น สุดยอดเลยครับทางนู้น กลุ่มไกลๆนะ พี่ใหญ่ ปลาเพาะ นี่ขึ้นแล้วครับ ดูครับปลาเพาะผมดูครับดูครับ มีความสุขนะครับเพื่อนๆ ไปดูคลิปเพื่อนๆทางฝั่งสปป.ลาวโอ้โหเขาดักปลานะครับ ตรงหลีผีมีแต่ปลาเท่าตัวนี้นะครับ ที่ติดหลีเขา สะออนครับพี่น้องปลาจากน้ำโขงปลาธรรมชาติ ติดหลีตรงหลีผี เราก็เลยมาเลี้ยงนี่แหละครับเพื่อจะดู เราอยู่ห่างน้ำโขงนะครับ เป็นจังหวัดนครพนมอยู่แต่ผมไม่ได้อยู่ติดน้ำโขง โอเคนะครับเพื่อนๆอุ้ยกลุ่มลูกปลาผม เดี๋ยวผมไปให้อาหารกลุ่มลูกปลาก่อน ลูกปลาเกิดใหม่มาอยู่ตรงนี้เห็นแล้ววันนี้ นี่ นี่ ครับ ไม่รู้ลูกปลาอะไร เอาให้อาหารเขา เขากินเก่งนะครับ นี่สังเกต นี่ครับกลุ่มลูกปลาเกิดใหม่ ไม่รู้ลูกปลาอะไรครับ มีเป็นร้อยๆตัวเลย นี่ครับขึ้นกินอาหารเก่งอยู่ มีปลาซิวด้วยตกปลาเกิดใหม่ในตรงนั้นครับ ยังมองไม่ออกว่าเป็นปลาอะไรครับต้องรอสัก อาทิตย์หนึ่ง นี่ครับ ถ้าเป็นปลาเพาะให้แล้วโอ้โหโชคดีเลย กลัวจะเป็นลูกปลาช่อนเนี่ยจะเป็นลูกปลาช่อน เอาละครับ ขอจบคลิปกันกับโอ้ยรองเท้าหลุด ลูกปลานิลในกระชังนี่แหละครับผม โตเร็วมากนะครับ ให้อาหารสม่ำเสมอเช้าเย็น เมื่อเช้าลูกชายผมมาให้ครับ นี่ครับเท่าปลาหมอแล้วก็มี โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม